เป็นหยังสิล้างแค้นแล้วสิถูกยำแค้นเนาะบ่สิถูกล้างแค้นบ่สิถูกยำเนาะ
บ่มีทาง บ่มีทาง
โดนยำแน่นอน
นี่เหยื่อเหยื่อมาให้เสือขยำ
ไม้กอล์ฟซื้ออยู่ไส
ซื้อได้อยู่ เลควิว
เลควิว
เลควิวบ่มี
อืมบ่มี
แล้วอยู่ซื้อหยังเกาะเซ็นทรัลคลับบ่
ครับเซ็นทรัล
ไปแล้วก็บ่มีคือกันนะ
<laughs>
ก็เลยซื้ออยู่กรุงเทพ
โอเค
แต่ก็อยู่เซ็นทรัลคลับน่าจะถูกก่อนไปแวะไปเซ็นทรัลคลับได้
อ่า ของแท้เนาะ
ของแท้
มื้อนี้นัด rematch rematch ข้อยสิชนะแล้วมื้อนี้นะ
รีแมตช์
มาแล้วแหละข้อยบ่ได้ย้านเจ้า
เหยื่อได้มาเองเว้ย
ไผย้านข้อย
ข้อยบ่ได้ย้านเจ้า ข้อยย้านแต่ผู้นี้
แม่น
ข้อยย้านผู้เดียวนี่
ย้านออกครัวย้านบ่เห็นลูก
เจ็ดโด
โอ้
โอเคอยู่ มาเต็งซ้ายเต็งซ้าย โอเคอยู่อยู่อยู่ กดโอเค
เคาะแท้ๆ แพงแล้ว
ไปลุ้นเบิ่งลุ้นหยังลุ้นลุ้นเบอร์ดี้
บ่ลุ้นก็ได้ไกลส่ำนั้นนะ <laughs> พาก็เก่งแล้ว
ลุ้นพา เอาบ่
ฮะ
โบกี้บ่ต้องผัด
บ่เอา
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 เหยียบลำเลย
กูดโบกี้
โอ้งามเลยนาย
โอ้ยอยู่มุมเก่าโอเคไปอยู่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 
Third on the tee from Laos.
โอ้เฟดมาละ
งามบ่
งาม
ยอดเลยบ่
งามเลยนาย
ครั้งแรกไม่รู้
สวยสวย
ตรงนี้คือจะได้อีเกิลผมให้กับเบอร์ดี้
ขี้โม้
สองอันนี้บุรุษแน่นอน
ขอสิทาเบิง พาร์ทเนอร์ว่าจังไหนเฮ็ดได้บ่
บ่บอดี้ก็พอ
ตกน้ำน้ำมันนี้นะ
เบอร์ดี้ก็พอ
นี่ตามแผนน่าจะตีซอดกลางต้นไม้ใหญ่
โอเค นี่ต้นไม้ใหญ่
แล้วต่ำต้นไม้ตกน้ำโอเคป่ะ
มันงามเพราะมันตีลงน้ำโอ้ งาม หน้ากรีน หน้ากรีน
โอ้บังเกอร์
กาย
บังเกอร์
กาย
กาย
วันนี้ฮะสองออนเดี๋ยวที่สองต้นไม้หาเบิง
ที่สามสามน้ำ
ตีดอแนวใด เรียบร้อย แคลกแคลกแคลก
ดุมดุมเรียบร้อย
ดุ่มแล้ว ตอนนี้
อันนี้วิชาตีดอหนึ่งศูนย์หนึ่งที่บวควรให้ทำ
แมน
อ่ะ
ให้ตามก็ได้ได้ไปอยู่มองนั่นแหละมองเนินนั่น
ก็อยู่ น้ำเลย
drop zone เลย
ว่าเป็นอย่างยังมีพาร์ทเนอร์คู่หู Fino
แมน
หน้ากรีน
แมนแล้ว
ของแท้
ค่อยบ่มั่นใจแล้ว
<laughs> มั่นใจไหม
บัว
มั่นใจหน่อยไหม
โอ้ยยังเหลือหลายหลุมอยู่
เนาะ
ตอนนี้ระยะเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้า
เสล็กยัง
เก้าฝากความหวังไว้นำพาร์ทเนอร์เด้อสู้ๆพาร์ทเนอร์
ตีตกน้ำไปนี่ในยูนี่เลยอุ้ยทะลุแล้วนิดนึงงามอยู่ทะลุเธอไกลนึง
ว่าจะได้โปและมีง่าไม้ด้วยช็อตนี้ยากชิบหาย
เรียบร้อย
อยู่ในเอ่ย โอ้อยู่นี่
โอ้ย โอเค จบลายแล้ว
สวยงาม partner เยี่ยม partner โอ้ partner มา นี่
โอ้ย เสียแต่เศร้าเลยเว้ย
เอ้ ย
เป็นยังไงเมื่อกี้นี่
บกี้
ลืมให้ให้เมื่อกี้
โชค
บนดับเบิลอ่ะ
โชคบดีปันใด
บอดับเบิลอ่ะ
บอซ้อม
จังได้สองดิ
ซ้อมเลย
อาจจะ
บ่ไปยัง
ไป
อีกยังหลายหลุม
ไปหลายหลุมอยู่
โอ้คันบอดอหลายงามเลยนี่ เห็นงามงาม ที่เก่า
เวลาเดิม
เวลา นี่ก็ที่เก่าเลย เป๊ะเป๊ะ
เยี่ยม
ใช่วะ
ขวา
ที่เก่า
พลาดปะ สถานการณ์เดี๋ยวนี้ หนึ่งดาว อันนี้ อันนี้ถึงอัพ
ไม่เป็นไรโปยังอีกหลายหลุม
รู้สึกว่าสิสั้น สั้นไหมหนึ่ง คนที่สาม
ฝากความหวังไว้นำโปเด้อบ่ใส่ท่าพัดอันมาเลียดินว่ะ
โอเค
ใจ
ใจเสมอเนาะ
เสมอแล้ว
ยัง Fino up อยู่หนึ่ง
บัดได้สินำจักเทื่อวะมีแต่เสมอกับนำนี่แหละ
เนาะ
อยากถือแบบดาวนะ
โอเค จักหน่อยจัดให้
สักห้าดาวได้บ่
ห้าดาวอะ
พาไง
พาฟอ
ลุมยัง
พาฟอหลุมฟอ
ลุมโฟ
หลุมสี่เอาไม่ได้ออกโบกี้
โม
บ่มีนะ
บ่มี
บ่มีนะ
เออลืมไปซะ
เดินแมว
เดินใหม่แล้ว
ยืนท่าเลยบัด
อุ้ย
ป่าแล้วบอซูมดอกอันนี้นะ
ไป
อ๋อเห็นอยู่เด็
เล็บซ้าย ที่เก่าเวลาใหม่
มักบ่นั้นมันคัก
Far away. Far away. ไป let's go.
แฟวี
เข้าไปเลยวันนี้ ชึบ
โอ
นี้่ตีกอล์ฟ
คือว่างามแท้โบกี้บ่เอาอ่ะเอาให้เลยบ่ต้องพัด
โอ้พาก็เอาแล้ว
เอาอ่ะ
<laughs>
พัดเพื่อเสมอ
ปักซ้ายหลายแท่ไหน งามไหนนาย เดียวกันนะฮะ
บ่เป็นหยังแซวกันเอง
พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
โอเคเปิดกลับมาโอเคงาม
กลับแล้ว
ไปแล้ว
เยี่ยมพันเนอร์
มันไปแล้ว
โอ้บังเกอร์เว้ย บอลเก่าบอลเดียวกันสองคนเขา โอ้ที่ออกงามแท้นาย
ขอบใจ
ช็อตสองเฮ็ดให้เป็นนะเด้อช็อตสองนี่
เป็ด
งามอยู่
ไม่เรื่องอยู่
บอลเดียวกันเมื่อสาม สมเข้ามานำกัน
คันพัดไปนี่พอดีงามนะ
เหลืออะไร
<laughs> เมื่อกี้เยอะมือเดียวโซยมาห้ามคืน
ส่วนสี่สิบอยู่อะไรยังบ่ฮู้เลยอ่ะคักคัก
งาม
สปิน
อุ้ยโอเคงาม
ได้เรื่อง
วันนี้ขัดสปินขัดขัดขัดมา
คัดยัง
ขัดหน้าไม้เอากระดาษทรายขัด ให้มีสปินในลาย
โอเคโอเค
เพื่อมือนี้เลยนี่เพื่อช็อตนี้เลย
โอเค เก่งแท้
เก่งไงเนาะ อุ้ยงามนี่
หายไปน้อยนึงเลย
What the fuck?
งามนาย
What the fuck?
งามงามงาม
เยี่ยม
โอเค
หมายชิมโอเคหายแล้วไป
ไปพา Fino ออกผ้า
ไปได้ค่าแหละ
เสียวะ ไปเว้ย โอ้ตีไก
เยี่ยม เบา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 อย่าพูดไร
งามแล้ว
เบาเบา โอเค
ปลา
โอ้มาละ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 
ออกไปวุ่นปากกซ้าย เฟดเข้ามาเทลาย
เท่วะ
เทลาย
วางแผนมาแล้วว่าจะให้ไปพุ่น
เทลายเทลาย
แผนที่
ปะปาวัดจัน
จะกินอีกอย่างรูปนี้นะ
โอเค โอเค
เวิร์ดดี้กับอีเกิล
โอเค
คือเก่าเขาแหละ
โอเค
เมื่อกี้หากับอีเกิลมา
โอเคฮะ <laughs> เอาสถานการณ์ตอนนี้หนึ่ง down
ตอนนี้หนึ่ง
เจ้าหนึ่ง up เจ้าหนึ่ง up เจ้าหนึ่ง up
เอา up อีกแล้วอ่ะ
up อีกแล้ว
บุ้งเลยว่าคำว่า down มันยังนะมามานี่นะ
เนาะมีแต่ square กับ up เนาะ สักน้อย สักน้อย
โอเคเจอกัน
อ้าวอันนี้ลูกกอล์ฟโปรอะ
ของ partner เจ้าแหละ
ของ partner ใครวะผู้ใดผู้นี้วะ
โอเคเอิ้นตีวางดิ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่แหงเพื่อ
อยู่ในแผนเขานะ
มันอยู่ในแผนนี้แล้วแหละ
ว้าว
ไม่ลืมเอาเลขห้ามา เลขห้าไปใส่บุ เก่งอันนี้นะ เก่งเก่งเก่ง
งามอยู่
เข้าเลย
บ่เข้าดอก
กับเข้า ให้ละ
ให้มัก
ให้อีกบาท
โอ้ บ่เข้าเสมอ อีหยังก็เกิดขึ้นได้
กลางหลุมตอนนี้
อ่ากลับมาออสแควร์
ออฟสแควร์จ้า
Fino ดาวแปลว่าอย่างใดก็ดาว แปลว่าหยัง
เสียออกซ้ายเด้อ อย่าซื้อซ้ายหลาย
ทีมเจ้าไผ่แบกมือนี้
แบก
เข้าตัว
งามไหนนาย แฟเวย์ หัวแคดดี้แล้ว
โอ้ บ่ฮอดนะ
งาม
โอ้ เห็นไหมเป๊ะ อีกโอเคงาม ไปลุ้นขึ้นไปสิ
จึกเลย
จึกจึก จึกจึกงามแฮง
งามแฮงเลย
เป็ด สีจับ
เล่นซ้ายโหด
แม่นแล้ว มันบ่คัดเด้
โอ้ fuck
ขายน้อยนึง ต่อเข้ามา หน้าอีหลี
ค่อยฮะ ยิงคักขนาด
อืมอืมอืม มันสีแหง
บ่แม่นคือสิแฮงแล้ว
เอาแท้ โอ้โหตกน้ำ
เข้าไปกิน
แมววางใหม่ดู
อ๋อเมื่อกี้
บ่เข้าใครกิน
แมนว่าเขาเคยกินเด้เขาทีมเดียวกันเนาะ
เด้ผู้อยากดาวนี่ได้ดาวละ
ได้ดาวสมใจไป อยากได้ดิอยากได้เลยเห็นให้ ลูกหน้าก็อัพใหม่
โอเค บอกครับมาลูก
ปอเต็มบ่อ
ต่อน้อยนึง อามอยู่ เซฟ ถึกน้ำ ขอดจนมีแครี่อะโดดขึ้นมาแล้ว
โอเคงาม ให้แล้วอันนี้นะ
บายบาย ยังไม่ให้ยังไม่ให้ให้บ่ได้ สรุปสกอร์
หนึ่งอัพค่อย
สว
ค่อยหนึ่งอัพ
แน่ใจ
แท้
โอเค
ซ้ายน้อยหนึ่ง เห็นอยู่ บอลเก่าบอลบอลเดียวกันเฮา
ต่อ Fino โอ้โหลายฮะ โอ้
โย
โอ้ตายตกคันนึง
โยโยบังเกอร์
บังเกอร์มีที่เลย
น่าจะงามคือกัน อ่อนละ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 
งามแล้ว
โอ้โอโอ้โอย
แบบล้ำเลย